นอกเหนือไปจากที่ผู้ควบคุมข้อมูลแล้วก็ผู้ประมวลผลข้อมูลเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องการใช้การเก็บรวบรวมการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้เป็นไปตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะ สิ่งหนึ่งที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลก็ยังอยากได้จากคนที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลหรือว่าเป็น Data Processor หรือผู้ประมวลผลข้อมูลเนี่ยก็คือการที่ ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ยได้รับการปกป้องคุ้มครองโดยเทคโนโลยีหรือว่า โดย Data Security อะไรต่างๆเนี่ยที่ทันสมัยนะครับแล้วก็ไว้วางใจได้ คำแนะนำในหลายเรื่องต่อไปนี้แหละครับเป็นวิธีการที่หลายๆองค์กรนะฮะนำเอา Data Security Technology อะไรต่างๆนะหรือว่าวิธีการต่างๆเนี่ย มาใช้เพื่อปกป้องคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคล ในองค์กรนะครับ ลองมาดูกันจากคำแนะนำของผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนประมวลออกมาให้เห็นครับ อันแรกครับก็คือ เริ่มต้นจากการค้นหาก่อนว่า ข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยเก็บไว้ที่ใดบ้างหรือถูกรับส่ง ไปยังที่ใดบ้างขององค์กรของเรานะฮะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเรียกว่า เป็นเรื่องของการสำรวจข้อมูลดูก่อนนะครับว่ามีการ จัดเก็บข้อมูลมีการใช้มีการเปิดเผยข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลธรรมดาหรือว่า general data หรือว่า ข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหวหรือ sensitive data อยู่ที่ใดบ้างนะครับอยู่ในกระบวนการอยู่ในขั้นตอนใดบ้างของการดำเนินธุรกิจนะครับรวมทั้งมันมีช่องทางในการรับส่งข้อมูลเหล่านี้อย่างไร เพื่อให้เราสามารถที่จะ วิเคราะห์ได้แล้วก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเพื่อให้มันเกิดความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลที่จัดเก็บที่ใช้หรือที่เปิดเผยด้วยคือไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยอิเล็กเคขะแล้วให้ใครสักคนหนึ่งคนนอกที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องหรือว่าแม้แต่คนในองค์กรของเราที่ไม่จำเป็นต้องรับรู้ข้อมูลสารสนเทศพวกนี้เข้าถึงได้นะครับดังนั้นเนี่ย มันก็เลยต้องมีการสำรวจเบื้องต้นก่อนว่าตกลงแล้วข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถูกจัดเก็บถูกนำส่งไปอยู่ที่ใดบ้างถ้ามองในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ย ข้อมูลส่วนบุคคลอาจจะถูกจัดเก็บภายใต้ฐานข้อมูลจัดเก็บไว้ได้บนระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือว่าจัดเก็บเป็นไฟล์ไว้ในระบบ file sharing ในระบบคลาวด์หรือที่ใดก็แล้วแต่นะครับ ข้อมูลก็อาจจะถูกส่งผ่านระบบอีเมลผ่านระบบ file sharing หรือ network ซึ่งถ้าไม่ได้มีการเข้ารหัส ก็จะเป็นการไม่ปลอดภัยกับการ รับส่งข้อมูลอย่างนั้นแล้วนะฮะ ดังนั้นการเลือกใช้ เครื่องมือใดก็แล้วแต่ เพื่อที่จะ ตรวจสอบดูว่าข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็น general data หรือ sensitive data อย่างที่ว่าไปเนี่ย กระจัดกระจายอยู่ที่ใดบ้างนะครับ ก็จะช่วยให้เราสามารถ รู้ได้ชัดเจนว่าเราจะเอาข้อมูลตรงส่วนนี้ มาจัดการอย่างไร แล้วก็จะเลือกใช้วิธีการปกป้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรให้มันโอเคที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้ เรื่องที่สองครับ ทำการเข้ารหัสข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านั้นซะเขาเรียกว่า encrypt ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นซะ เพื่อให้มั่นใจว่า sensitive data หรือว่า general data เนี่ย จะถูกเข้าถึงโดยคนที่มีสิทธิ์จริงๆนะครับ การเข้ารหัสเนี่ย ก็จะมีทั้งการเข้าในระดับของไฟล์ การเข้าในระดับแอปพลิเคชัน การเข้าในระดับ Database นะครับ หรือแม้แต่การเข้าในระดับ Network นะครับ ซึ่งทางทีม ไอ ที เนี่ยเขาจะรู้เขาจะรู้วิธีการที่จะจัดการการเข้ารหัสต่างๆเหล่านี้ดีนะครับ การเข้ารหัสเนี่ยมันเป็นวิธีการพื้นฐานอย่างหนึ่งเลยนะฮะที่จะช่วยปกป้องข้อมูลได้นะครับ แต่ก็ต้องใช้วิธีการที่มันเหมาะสมนะครับ นอกจากจะสามารถป้องกันไม่ให้ ข้อมูลถูก ถอดรหัสอะไรต่างๆได้โดยง่ายแล้วเนี่ย มันต้องเป็นการที่จะ ป้องกันไม่ให้ข้อมูลมันเกิดการรั่วไหลจากจุดหนึ่งไปยังจุดที่ไม่พึงประสงค์นะครับ อันที่สามเนี่ย Data Security เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการจัดเก็บพวก กุญแจหรือว่าคีย์ในการเข้ารหัสต่างๆ ให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ในการใช้เทคนิควิธีการในการเข้ารหัสข้อมูลเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้การ จัดเก็บข้อมูลของเรามีความมั่นคงปลอดภัยและก็น่าเชื่อถือก็คือ ภาษาเทคนิคนะเขาเรียกว่าการปกป้องกุญแจที่ใช้เข้ารหัสนะครับ หรือ มีการกำหนดวิธีการถอดรหัสให้มันมั่นคงปลอดภัย ไม่ให้ไอ้กุญแจเหล่านี้มันรั่วไหลไปสู่บุคคลที่ ไม่เกี่ยวข้องหรือบุคคลที่ ประสงค์ร้ายต่อองค์กรได้นะในการจัดการกับกุญแจเข้ารหัสที่ดีเนี่ย ส่วนจะจัดการกับกุญแจเข้ารหัสโดยวิธีการโดยเครื่องมืออย่างไรเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นหน้าที่หลักของทางทีม ไอ ที ที่จะจัดการกับเรื่องนี้นะครับเราก็จะไม่ลงรายละเอียดกันเป็นเรื่องทางเทคนิคมากๆเลยนะฮะ เรื่องที่สี่ครับ Data Security อย่างหนึ่งที่ควรจะต้องทำก็คือเรื่องของการกำหนดสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลและระบบต่างๆให้มันรอบคอบรัดกุมนะครับ การทำ Data Security เรื่องสุดท้ายที่อยากจะคุยให้ฟังก็คือ การกำหนดสิทธิในการเข้าถึงและการใช้งานข้อมูลและระบบต่างๆซะ ให้สามารถควบคุมให้สามารถติดตามได้ซึ่งก็เป็นขั้นตอนที่ธุรกิจจะต้องทำนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า มันจะไม่มีปัญหาเรื่องการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือว่าถ้าหากมีการละเมิดเกิดขึ้นจริงๆเพราะไม่สามารถควบคุมได้ถูกแฮ็ก ข้อมูลมันรั่วไหลออกไปอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะตรวจพบแล้วก็ติดตามจัดการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ พร้อมทั้งมันมีหลักฐานที่จะใช้ดำเนินการหากจะต้องมีข้อพิพาทกันถึงชั้นศาลด้วยนะครับ ในการดำเนินการสี่ขั้นตอนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นฐานอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับ องค์กรใดๆที่อยากจะ หาวิธีการทำ Data Security หรือการปกป้องคุ้มครองข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลที่เราจะต้องมาจัดเก็บจะต้องรวบรวมจะต้องเปิดเผยจะต้องใช้ในองค์กรของเราเนี่ยแหละครับ มีซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับ อยากให้ลองศึกษาดูว่าเออซอฟต์แวร์แต่ละตัวเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรอย่างไรบ้าง คือตามประกาศของคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถึงแม้จะได้ประกาศออกมาในอนาคตนับจากเวลานี้เป็นต้นไปนะครับเขาก็คงจะไม่บอกเราหรอกว่าเออตกลงแล้วยี่ห้อมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ หรือผู้ให้บริการควรจะต้องเป็นใครบ้าง คนไทยก็มีชาวต่างประเทศก็มีนะครับ หรือถือเป็นการลงทุนร่วมกันก็มีอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาที่ท่านจะไปดูเนี่ยท่านก็ต้องดูสักนิดนึงว่า เขาเรียกว่า testimonial เขาเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ซอฟต์แวร์ของเขามันครอบคลุมถึงแค่ไหน และการอำนวยความสะดวกในการให้บริการก่อนการขายหลังการขายจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะ เอามาช่วยเสริมให้เกิดประสิทธิภาพของการปกป้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองฮะ